แต่ปากฉันนะพระร่วง ฉันทายถูกมาหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่แอนนาเสือจน แอนโทเนียวันปีนี้นะมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์2024นะ โอปอล มิสยูนิเวิร์สแบงคอกหมายเลข40นี่แหละมงแน่นอนมงแน่นอน แล้วถ้าไม่มงนะ กูจะด่าอีพวกกรรมการทั้งหลายเนี่ย สาปแช่งมันไปจนกว่ากูจะตาย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า โอปอลมันบอกว่าผอมไป จะต้องให้ซูริได้ ซูริหน้ามันไม่สวย หน้ามันไม่สวยที่ทุกวันนี้มันสวยเพราะว่าช่างแต่งหน้ามันแต่งเก่ง แล้วถ้าเอาซูริไปน่ะไม่ได้มงสามแต่ถ้าโอปอลไปมีโอกาสได้มงสาม ดูอย่างล่าสุดเลยมิสซูเปอร์เนชั่นแนลอ่ะ อินโดนีเซียหน้ามันป้าไหมล่ะหน้าอย่างกระมังหน้าป้าเลยยังได้เลย อีพวกลูกครึ่งทั้งหลายตกกระป๋องหมด เหมือนกันการประกวดอ่ะถ้าอยากได้มงสาม ดูอภัสราเซยังคว้ามงหนึ่งมาได้เลยสวยหน้าหวาน ดูอย่าง ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนก คว้ามงสองมาได้เพราะอะไรเพราะนางหน้าไทยหน้าหวาน แล้วจะไปเอาคนอื่นเหรอ ซูริมันเตี้ยแล้วแก่อายุ30แล้ว แล้วก็จะมาที่นาตาเลียก็หน้าแก่ แต่ถ้า top สามก็ต้องมีสามคนนี้แหละจับมือกันก็ โอปอลซูริ top สามก็โอปอลซูริแล้วก็นาตาเลีย ถ้าอะไรนาตาเลียหน้ามันแก่มัน30ซูริก็30นางเคยเล่นละครถึงแม้ตอนนี้นางจะเป็นนักแสดงช่องวันแต่นางเคยเล่นพรหมลิขิตกับเบลล่าเป็นตัวประกอบอันดับ4ด้วยขณะฉันเล่าข่าวทุกวันยังไม่รู้จักนางเลย เพราะฉะนั้นต้องโอปอลอย่างเดียวเท่านั้นเพราะอะไรสูง180แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้หน้าหวานหน้าไทยฝรั่งนะมาชอบผิวสีน้ำผึ้ง อีพวกกรรมการชอบตอแหลเปล่าผอมเปยผอมตรงไหนเมื่อวานนี้พีริมไม่ผอมเลยใส่ชุดว่ายน้ำยืนลงไปก็ไม่จมเอาอีพวกตัวเตี้ยๆไปเหรอยืนลงไปเป็นคู่ฝรั่งจมมิสยูนิเวิร์สประเทศไปแข่งกับเขาเป็นร้อยประเทศน่ะหน้าเขาคมหน้าเขาสวย รู้หรือเปล่าอีพวกกรรมการ พรุ่งนี้นะ final ถ้าโอปอลไม่ได้นะกูจะด่าสาปแช่งไปพวกมึงไปจนกว่ากูจะตาย บอกว่าแม่ว่าใครจับมืออ่ะโอปอลซูริไง ซูริภูเก็ตอ่ะ ไอ้สลานอะไรบอกมุกก็สวยนะแม่มุกอุบลใช่ไหม มุกอุบลใช่ไหมมันเตี้ย เมื่อวานเนี่ยมันเดินสะบัดสะบิ้งเล็ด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  ฟาดสับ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 แต่อย่าลืมว่ามันเตี้ยหน้ามันไม่สวย จะเอาเดินสวยอย่างเดียวแล้วจะไปสู้อะไรเขาได้ มันต้องครบองค์ประกอบหมดเข้าใจหรือยัง เนมบอกนาทาเลียสวยไหมแม่ นาทาเลียน่ะมัน action เก่งมัน action มันแบบว่ามันเหมือนกับนางงามโลกแต่หน้ามันแก่ มันอายุ30เข้าใจยังเมื่อวานนี้นาทาเลียมันก็ทำได้ดีบนเวที prelim แต่ว่าป๊อปปี้อ่ะเมื่อวานไปใส่ไอ้จุกตรงมวยผมตรงกลางดูแล้วแก่มันกับยายซิมอายุ50นะป๊อปปี้เนี่ยมันเป็นนี่บุกโกะมันส่งประกวดแล้วเมื่อวานนี้นะบนเวทีเหรออีมิกเฉลิมศรีอ่ะดับ มันไม่ทำผมมันน่าเกลียดผมมันอ่ะแก่อย่างกับป้าเลยแล้วตัวมันก็อ้วน แล้วมันไปยืนอยู่บนเวทีน่ะแล้วมันไปปะทะกับ แอนโทเนียโอ้โหแอนโทเนียนี่กบอีมิกเฉลิมศรีอีมิกเฉลิมศรีนี่แบบตายคาเวทีเลยไม่ได้เกิดเข้าใจหรือเปล่าเพราะมันอ้วนไม่สวยแล้วทำผมก็แข็งงักเลย แอนโทเนียโพซิลกบไปหมดเลยเพราะนั้นน่ะหลังจากที่จัดงานนี้เสร็จแล้วแม่ปุ้ยต้องรีบ กับทีมงานคิดเลยว่าจะทำยังไงให้แอนโทเนียต่อยอด ให้นางจัดคอนเสิร์ตให้นางเลยปั้นนางให้มันเป็นแบบปั้นแอนโทเนียให้เป็นแบบลิซ่าแบ็คพิงคนที่สองซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเข้าใจหรือเปล่าแม่ปุ้ย TPN อีคณะหมูกรอบปะโอเปาลูกรักแม่ลีน่าเอากูวิเคราะห์ไปตามความเป็นจริงมึงอยากให้ประเทศไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนรู้จักทั่วโลกหรือเปล่าล่ะ มึงเอาตัวเตี้ยๆไปแล้วมึงดูแต่ครั้งนี้ที่ประกวดอ่ะ มันไม่เหมือนปี 2023 2023 แอนโทเนียมันนางงามโลกมาประกวดอีเจสซี่ก็มีแฟนคลับเป็น10 ล้านเป็นดารานักแสดงเป็นนางแบบแล้ววีนาซิงนั่งนางก็แบบว่านางก็เลิศผัวนางก็รวยเป็นหมื่นล้านเหมือนกันนางก็มีเงินใช่ไหม แล้วก็มีนลินมาอีกคิดดูซิน่ะปี 2023 แต่ 2024 มันไม่มีเว้ย มึงว่ามีนางงามเนี่ยทั้งหมดที่มาประกวดมีใครเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังไม่มี มีคนเดียวอ่ะหมิวจอมพลัง เมียของกันจอมพลังแต่ว่านางไม่แลด นางไม่มีจริตนางงาม เมื่อวานชุดประจำชาติของนางก็ลุ่มล่าม ชุดประจำชาติอ่ะนางหน้าสวยรูปร่างสวยแก้ผ้ามาสวยแต่นางเดินไม่สวยไม่มีจริตนางงามไม่แลดแลดเลิศเลิศเพราะนางเรียบร้อยเกินไป เข้าใจป่ะ โอเปาไงมง จับมือคู่โอเปาซูริ top 3โอเปาซูรินาทาเลีย คณะหมูกรอบบอกแม่เลิกโกรธแอนโทไม่ได้โกรธ กูเพียงแต่ว่าสองครั้งแล้วมันเจอกูมันไม่ให้ค่ากูมันไม่มองหน้ากูมันไม่ยกมือไหว้กู เงยหน้ามามองกูนางยังไม่สนเลยไม่ให้ค่ากูเลย สรุปฟันธง พรุ่งนี้ prelim 14ดูให้ได้ช่องวัน สองทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดช่องวัน31ดิจิตอลอ่ะ ฟันธง สองทุ่มครึ่งนะพรุ่งนี้วันที่14วันอาทิตย์กรกฎาคม ช่องวัน31ถ่ายทอดสด โอเปามงจับมือขึ้นซูริ top 3โอเปาซูริ นาตาเลีย top 5โอเปานาตาเลีย ป๊อปปี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งให้ใครดีวะ top 5จริงๆอยากให้หมิวจอมพลังนะ เพราะนางสวยหน้าสวยไง แต่นางเดินไม่แลดไงนางไม่แลดแลดเล็ดเล็ดไงนางไม่มีจริตนางงามอ่ะ top 5อยากให้หมิวจอมพลังนะเพราะกันจอมพลังเนี่ยพรุ่งนี้ไม่รู้จะมาเชียร์หรือเปล่า <laughs> พรุ่งนี้วันนี้ไม่เห็นกันจอมพลังมาเชียร์เมียเลย หนิงไงบอกว่าซูริมีสิทธิ์มงฟันกันหน้างานไหมก็พรุ่งนี้ต้องลุ้นน่ะ แต่กูได้ข่าวแว่วมา ว่าอีพวกกรรมการทั้งหลายมันบอกว่ามันจะให้ซูริ มันบอกซูริหน้าสวย มันจะให้ซูริ มาโอเปาผอมไปแต่เมื่อวานนี้โอเปาเนี่ย prelim น่ะไม่ผอมนะ กำลังสวยเลย ชุดประจำชาติก็สวยมากเลย แล้วเมื่อวานได้รางวัลตั้งเยอะแยะก็โอเปาอ่ะและพรุ่งนี้ถ้าหากว่าพลาดจากโอเปานะกูจะสาปแช่งอีพวกกรรมการไปจนกว่ากูจะตาย